ถ้าหมุนตัวให้ผลักปืนมาอยู่ท่าเฉียงวุธแล้วก็ หมุนไปทิศทางตรงข้ามเลยโดยใช้ไปเท้าซ้ายเป็นจุดหมุนนะ ให้ทหารใหม่ปฏิบัติเปิดตอนไปเลยทราบ ทราบ ทราบ ทราบทหารใหม่หมุนตัว ไม่ต้องกระโดดให้ไปใช้ไปเท้าไปจุดหมุนหมุนไปเลย เข้ามากระทืบเท้าขวาผมเปล่งคำ ผมเปล่งเปล่งเสียงมาบอกว่าเตรียมแทงครับ ครับ อันใหม่ หมุนตัว เอียงดังเนี่ยเอียงดังเอีย หมุนตัว เออมึกเหิมมึกเหิม ท่านี้มัน ใช้ปฏิบัติใน ในตอนสตุมบอล ถ้าเราอ่อนแอเมื่อไหร่ โดนข้าศึกแทงอย่างเดียวครับ เพราะฉะนั้นฮึกเหิมสู้ อันไหนหมุนตัว บิดปืนหักปืนก่อน หักปืนไม่ในท่าเฉียงวุธก่อน แล้วค่อยหมุนตัวครับ ทหารใหม่ หมุนตัว ไอ้หนุ่มไม่ได้กระโดดนะ ผลักแล้วก็หมุนไปเลย เข้าใจไหม เข้าใจไหม แนวปืนดีๆแนวปืนดีๆเตรียมแทงดีๆเตรียมแทงสวย เข่าซ้ายย่อ ย่อเข่าซ้ายมางอเข่าซ้ายมาหน้านิดนึง แขนซ้ายจึง แขนซ้ายจึง
มีการใช้ระเบิดกว้างครับ
หันไหมหมุนตัว หันไหม หมุนตัว